สวัสดีครับผมในช่องพลายเธอนะครับผม วันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีครับ ผมก็ จะยกโรงช้างของพ่อใหญ่พลายเธอนะครับ ผม ก่อนจะยกแล้วก็ทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนครับ ผมบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ ผม ก็จะมีเครื่องเซ่นหลายอย่างนะครับ ผมมีขนม น้ำหวานนะครับ ผม แล้วก็ ธูปเทียนขันห้านะครับ ผม เราจะไปเซ่นกันก่อนนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ จะยกโรงช้างให้กับพ่อใหญ่นะคะ แล้วก็ควานก็ ทำพิธีเซ่นเจ้าที่ก่อนนะคะ ช่างก็กำลังจะเตรียมงานอยู่นะคะ
สาธุเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านที่มือนี่ นี่ก็ออกซับนี่เด้อคนเจ้าบุญลุงเจียงเด้อนี่
ข้าวหายัง
เป็นลาวยิงลาวตีเด้อนี่จู จาจูวัดจูเกลมขนมควันเจ้าเด้อนี่ให้วางซ้ำซุมซาควันเจ้า เอาลือลุงเจียงไม่กวันเงียบเงี้ยมันคำคุณเจียงคำคุณช่วยเสียช่วยแม่ดูแลคุ้มครองมันตอดปลอดภัยกระจูกันรับความสุขความเจริญเด้อนี่ หายิงลาวตีแล้วก็ วันน้ำวันก่อนเจ้าเด้อนี่ วันวันก่อนเจ้าเด้อนี่ นายซุมสาดูแลคุ้มครองปกปักรักษาทั้งปวดเจ้าเรือนตอดปลอดภัยคำคุณเด้อนี่เจ้าลุงเจียงนี่ก็ มันเจ้าซอยเส้นตีดิ สาก่อนเจ้าตรวจปลอดภัยกระจุกกระเลือบ
โอ้ยอย่างเตะเสียบเนาะ
ลุงเจียงนี่ก็อ่อนเกิดแต่ความสุขความเจริญเด้อได้ไงนี่
ก็คนอย่างไร
วัดแรงวัดทืนเกลมแล้วเกลมทืนจ่าเจจ่าชุนจ่าต้องตัวเด้อนี่ สาก่อนเจ้า ลุงเจียงนี่ก็แต่ความสุขความเจริญเด้อนี่ ก่อนเจ้าหนึ่งวิก่อนเจ้าหนึ่งชื่นลองจีว่าทั้งเกล้าบนตู้ถูกกงนี่เจาะกลองเจาะโกลมเด้อนี่ แต่ตอน จะอ่าน แต่มันเซฟจุนอยู่นี่
เปลี่ยนไปเบอร์ทางใหม่
มาแรงมาทืนเกลมแล้วเกลมทืนก่อนเข้าไปดอกนี่ จ่าทุบตัวเด้อนี่ของคุณอำวาดนี่สาก่อนเจ้า ลุงเจียงนี่ก็แต่ความสุขความเจริญเด้อนี่เฮ็ดเงิม คอยดูแลคุ้มครองปกปักรักษาที่จะพานจะบานจะเมืองที่เมือง น้ำวันลูกหลานนี่สมซา ลูกหลานทุกคนสร้างมีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนี่ยสุขเย็นเป็นสุขมีแต่สุขมีแต่ลาภเด้อวันนี้ ฮะ
หมุนตัว
ลบไปดงนะจ้าเสียจ้าชุนก็เจ้าชื่นลายิงลาตีชื่นกูบนกูทีอ่อนชื่นอ่อนฟอนก่อนเจ้าบ่จ้าว่าถ้าเกิดมันมีที่สุขรุ่งเรืองมาบุเจนี่มีสุขเนี่ยเด้อเนี่ย สุขยาจำรู้ซะนี่ จับเชจับอยู่แล้วก็แท้ก็กอดจับก็ เชิญ เจ้าที่เจ้าทัดเจ้าบ้านเจ้ามือเนี่ยเชิญเราจะกูทางเปล่าเด้อเนี่ยบ่แน่กูบ่แน่ก็เจาะกลองเจาะกลอมเนี่ย มันเจ้าเชิญเราจะกูทางเปล่าเนี่ยกูเนี่ย เนี่ยมันเจ้าเชิญเนี่ยพระเชิญ จะนาจะที่จะทัดจะบ้านคนนี้กูเนี่ย จะเจียเจาะกลองกลอมเชิญกูบ่แน่เนี่ยตาเด็ดกลอง มันเจ้าตอดปลอดภัยกันคืนกันรับเปิดความความเชื่อเลยครับ หลังจากที่ ทำพิธีเซ่นไหว้บอกเจ้าที่เสร็จครับผมช่างก็ได้มาเตรียม เสาแล้วนะครับผม ก็เมื่อวานก็ได้มา ที่ลุงไว้แล้วนะครับผมที่เสาไว้แล้วนะครับผม
ค่ะนะคะเสาที่เมื่อวานนะคะที่ช่างได้มาเตรียมไว้นะคะ ตอนนี้ช่างก็กำลังจะยกเสานะคะ
ไฟอาจารย์เกลี้ยงนี่ในออนซัมด้วยนี่หรือแล้วก็คุณตาปลอดภัย
มันเอาลำมันเอาลุย
ความสุขความเจริญ
บ้า
เด้อเนี่ยไฟเอ้ยมัน
มองฟ้า
เจ้าเด้อเนี่ย
เอาไปยังออกก่อนเด็กหน่อยก็จะขึ้นเดี๋ยวเขาจะว่าเหยียบหัวไปยัง
เสร็จแล้วครับเส้นบอก
เมาคนหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับผม
ตัดได้ผมหนึ่ง
กักนึงเลยนะ กักนึงเลยนะ
กัดนึงเลยนะยกซอยนี่เด้อหลายเติมระวังฮ้อนเด้อระวังฮ้อน
นี่ควันเลนก็จะช่วยช่างด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อน
ถึงมาขึ้น
เอา
ระวังฮ้อนเด้อระวัง
ควานสิทธิ์ก็มาช่วยด้วยนะคะ
ตามไปตามไป
เป็นแล้วนะคะลงเสาของพ่อใหญ่นะคะ
ย่างไป
เดี๋ยวถอยถอยถอย
ถอยถอยถอย
เอาไป มันต้นเล็กให้มันดูเอาต้นหัวน็อตเด้อต้นหัวน็อต เอาไป
พ่อใหญ่ก็จะลุ้นด้วยนะคะ
ไปไปไป
นักน็อกนักน็อกให้กำลังใจอยู่
ใส่หูดังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันโมเมนต์เด้อนี่คอเขาตำมือเลย
เอาให้คนเขาจับเป็นไรก่อนเอา
ใส่กันเสาเสานั่นได้ลูก
เอา อีก อีก
มันมือถึงอีก มือมันซื้อมาละพันเองว่าเป็นหมื่น มันซื้อมาต้นละพันเองว่าเป็นหมื่นว่าสัโอ้โหไป อะไรเด้อผิดสูตรเลยเด้อเจ้าคุณ
ค่อยไปได้
บึ้งข้อค่อยอ่ะ แบกบุคือบุคือบุคือ
เด้อ
เสร็จแล้วนะครับเสาหนึ่งครับผม
ก่อนให้เขาเตะเอาก่อน
ได้ปะ
เอา
ออกมาให้เมิดไอ้สร้างคนวัด ออกมาให้เมิดว่ะ
โอ้ยระดับเดีย
จับ
จับไปเดียวกันอยู่แล้ว
จับยังไอ้สร้างคนวัด
ปัดเริ่มไปซุ้มน่ะเศร้าเลยระดับเดียเลย
โอ้ยยังเอาไม้ทำอยู่นะ
ของฝรั่งยังดีด้วยเนี่ย
ฝรั่งมันว่าบอยทำทีบามันออกของกูไปเลย
โอ้ยวัดหลายคนมันบีดคนหนึ่งทาเชื่อมคนหนึ่งจับ พอดีเป๊ะติดติดติดเอาเลย
เนี่ยติดบุ๊กไปไว้
เนาะเป็นเราเตี้ยเราครั้งคืนน้องไปดองตัวโละโละลึกกันเนาะ
เอาตัวนี้มาก่อนเอาตัวนี้มาผีก่อน
ก็
เจ้านี่
ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเสาแรกนะคะ
แบบติดติดติด
เขาหูเหมือนกัน
ย้ายมา ย้ายมา
มันขับกับแม่มันตัวน่ะ
ดูอ่ะ
เสาต้นที่สองนะคะก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าไหม
บดีดีแค้นมาดิ
เทระปอ
จริงๆไป
ต้นแรกนะคะ
ตอนนี้ แบบนี้ก็ทำเนี่ย
ควานเลนจะมาช่วยนะคะวิ่งไปไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวเขาสิบอกอันนี้เขาเอิ้นว่าสาม ไปทางไหน
เดินเดิน เดินเดิน อีก
ไปที่บอกหน่อยนี่ช่างก็จะเตรียมไว้เมื่อวานเหมือนกันนะคะ
ครับเตรียมไว้เมื่อวานครับ
เรียกว่าอะไรนะควาน
เนาะ
เรียกว่าอะไรคะแบบนี้
อีพระกำลังเอาบิณฑบาต
จำอันนี้ขึ้นยัง
ฮะ ยัง
อันนี้ขึ้นยัง
เด็ก รัดข้อเสา
โอ้รัดข้อเสานะครับผมวันนี้รัดข้อเสาเตรียมไว้เต็มเมื่อวานนะครับผม
โอ้สร้างก็ยัง
เพื่อจะให้
เตรียมไว้วันถัก
ว่าคันนี้ยังคิดจะระนาผิดอยู่นะ
โรงช้างแข็งแรงนะคะ
แมน
ครับผม
ให้มันแข็งแรง
ครับผม
จะได้แข็งแรงถ้า ถักถ้าไม่ถักแข็งแรง
อ๋อนี่ทัก
ถ้าถักสองเนี่ย
ครับผม
ใช่
ก็จะถักอย่างนี้เขาเรียก
เตรียมไว้เต็มเมื่อวานนะครับผม
ให้มันแข็งแรงเวลาลมพัดมามันจะไม่ได้โยก
ถักเหล็กนะคะ เพื่อจะได้ทำให้โรงช้างแข็งแรงนะคะ
ครับ
ลง
เบื้องร้ายมันเขียนดุ
ไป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 
ไป
หมดค่าแล้วไป
เมื่อเราขาวเมื่อเราบ่
เหลือแล้ว ไล่นี้เลยบัดนี้
ไอ้เฮ็ดเด็กหน่อยสตึกอยู่ เห็นแต่ว่าเฮ้
ตัดผม ตัดเผาเนี่ย
บ่เห็นแต่ว่ามูเจ้ามาแต่เขตสตึกก็จะใส่ถาตุ้มหลาย
ฮะ ตัดผมตัดเผาเนี่ย
โอ้มันบ่มีเงิน
คุณหมดค่าแล้ว
ปูบ่ละบ่ปูให้บ่ละบ่ปู
ฮะ บ่เหลือ
ปูตู้
ปูตู้นะ โอ้อันนั้นพี่น้องของแท้
ของแต่
พี่น้องของแท้ เขาบ่ได้ตามไปอย่างไหนเขาบ่ได้เคยมาทำนี่นะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ซีทุกท่านนะครับผม
ทำอย่างนี้นะครับ
รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งครับในช่องพลายถึงของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ
เต้ไปตั้งมันดอก